มชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเดินทางไปทำการแข่งขันในรายการนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นนัดที่สองนะครับก็เกมนี้จะเจอกับกาตาร์เจ้าภาพเลยนะครับกาตาร์เจ้าภาพเนี่ยนัดแรกนี่ประเดิมสนามเสมออียิปต์ ยู ยี่สิบ มา หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมนี้ก็คงเน้นสุดๆนะด้วยศักดิ์ศรีแล้วก็ชื่อชั้นที่ดูเหนือกว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็เกมนี้น่าจะเน้นสุดๆเพื่อต้องการชัยชนะเป็นเกมแรกนะเกมนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นยูเซฟอับดุลลาบาลิเดนะครับแนวรับก็จะมีอับดุลลาบาอายาซีดีนะครับมีอับดุลลายูซีฟนะครับไซเฟลดินฟาลักลานะครับในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นนาบิลเออร์ฟานนะครับจัสเซียอับดุลสลามมุสตาฟาตาลิกมาซามนะครับนาอิฟฮาดามีแนวรุกจะเป็นมาฮาดีซาเลมนะครับทามีมเมนซูแล้วก็อาเมดอัลราวีนะครับ ทีนี้มาดูไทยของเรากันบ้างทีมไทยของเราเนี่ยนัดแรกก็แพ้ให้กับ ยู เอ อี ไปแบบฉิวเฉียดเลยนะศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากจุดโทษที่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าดูชัดๆจริงๆเนี่ยมันยังไม่เข้าเขตโทษนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินในชี้เป็นจุดโทษแล้วสุดท้ายก็แพ้ไปคือรูปเกมในเกมนี้ในช่วงครึ่งแรกถือว่าดีมากนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยดูแผ่วๆไปในช่วงท้ายเหมือนเล่นบทแรงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องปรับคือจังหวะเข้าต่ำเข้าทำแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยมันยังไม่เฉียบคมนะสำหรับทีมชาติไทยนะครับเกมนี้ก็คาดว่าจะปรับทีมไม่เยอะนักนะครับผู้รักษาประตูก็เป็นสรวัตร โพสมันนะครับมีอรรถพลแสงทองนะครับชานันธรรมานะครับเสกสรรราตีสิทธาบุญล่าปฏิภาณชัยโพเทพครับชินวัตร ประจวบมรนะธีรกวินจันศรีแล้วก็นรากรแก่งกระโทกรวมไปถึงชวันวิทย์แซ่เหลานะครับแนวรุกของไทยคนหนึ่งการพบกัน ของคู่นี้สามครั้งกาตาร์ชนะหนึ่งไทยชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งล่าสุดคือกระชับมิตรในปี สองพันยี่สิบสามนะซึ่งเกมนั้นก็เป็นกาตาร์ที่แพ้ไทยไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้หน้าเสือเขาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นกาตาร์บังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปเสมอไม่ได้นะผมก็มองว่ามันก็ไม่ง่ายที่กาตาร์จะมากดไทยเราแบบขาดลอยนะครับถ้าไทยเนี่ยไปเล่นแบบเน้นๆหน่อยเกมรับแน่นๆรอโต้กลับกาตาร์ก็มีเหนื่อยเหมือนกันและสถิติเจอกันมาเมื่อเร็วๆนี้ สองพันยี่สิบสาม กาตาร์ก็แพ้ไทยมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เชียร์ไปที่ช้างศึกยังบลัดละกันไทยอยู่ ยี่สิบสาม ผมคิดว่า น่าจะเสมอได้นะหรือว่าแพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูนะครับ